ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่ป้านะอาพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายนะครับที่ติดตามลาวสตาร์เนาะวันที่สี่วันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ รอบที่แล้วเราก็ ปังกันไปนะครับ เด้งอุยตารางผมมาดีนะครับ ตารางมาดีมากเลยนะ หกเอ้ยเจ็ดหกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะครับสี่ตัวครบเลยนะ เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะ นี่ วนอยู่ตรงเนี้ยเจ็ดหก หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดสามตัวแตกนะครับรอบนี้อ่าเจ็ดหนึ่งหกอ่าแล้วก็ตัวเจาะเจ็ดหนึ่งเน้นด้วยนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็เป็น เอ่อ เลขทูปนะครับใครอยากรู้เลขทูปได้อะไรนะครับเลขทูปผมมาจุดนี้มาสามงวดติดเนาะ แต่ผมลงให้ในกลุ่มไลน์สองงวดงวดก่อนแตกเจ็ดสองตรงงวดนี้มาสามตัวเลยนะครับไม่ไปรัฐบาลไทยวันนั้นรัฐบาลไทยผมก็เน้นที่ตัวนี้ด้วยนะครับเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจาะกันหกเจ็ดหนึ่งด้วยอ่าผมก็ไปจับให้ เอฟ ซี จับกันหกเจ็ดหนึ่งไว้หน่อยไม่มารัฐบาลไทยก็ไปลาวพัฒนาวันศุกร์เต็มๆเลยนะครับออกหกหนึ่งเจ็ด สามตัวเลขทูปปู่จุดได้เจ็ดหนึ่งหกก็มาเจ็ดหนึ่งตัวนี้งวดก่อนเจ็ดสองก็คือจุดได้เจ็ดสองหนึ่งออกเจ็ด เอ่อเจ็ดสองอ่าแล้วก็มางวดล่าสุดก็เอาของทูปงวดก่อนด้วยมาออกเนี่ยเจ็ดหนึ่งผมก็จุดได้เจ็ดหนึ่งหกออกเต็มๆสามตัวเลยในกลุ่มก็ นะบางคนก็ลืมนะไปจัดแต่รัฐบาลไทยนะโอเคใครอยากเข้าไปดูเลขทูปมา เข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี ยู เค อาร์ ยู เอ็น เจ็ด นะครับทักมาว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยนะครับ นี่ ไอ ดี ไลน์ ผม บี ยู เค อาร์ ยู เอ็น เจ็ด นะครับตารางมาดีนะ เนี่ยไล่เลยนะตารางผม ผมไล่ให้ดูเลขตารางก่อนก่อนที่จะไปดู ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามออก สี่ศูนย์เอ่อศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะล่างออกศูนย์สี่แล้วก็สี่ศูนย์ตารางเข้าสี่ตัวนะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แล้วก็ตัวเจาะเข้าสี่ศูนย์นะครับ เนี่ยให้เด่นสี่นะ นะภายในห้างวดผมผมเจาะเข้าไปสามงวดนะไม่เข้าแค่สองงวดแต่ตารางมาหมดนะครับทั้ง ทั้งห้างวดนะครับผมเจาะเข้าเต็มๆก็คือสามงวดนี่ งวดสี่ศูนย์ผมเด้งบนล่างเลยนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์วันนี้ก็ นี่สี่ศูนย์แล้วก็มา ไล่วันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าวันศุกร์งวดนี้ผมจับหลุดนะครับก็คือเนี่ยมันสลับกันตำแหน่งเนี่ยอย่างแปดหกผมไม่ได้ตัดให้นะมันเข้าเด่นหกนะครับออก สี่แปด สี่แปด หก หกแปด สี่เก้าตารางครบหมดเลยนะครับหกตัวเนาะ ก็เข้าแต่เด่นนะอย่างเด่นล่างนี่ก็มาคู่เด่นล่างผมมาคู่ดีนะ เนี่ยผมเริ่มลงเด่นล่างที่ยี่สิบห้านะหกแปดมาคู่เลย แล้วก็มายี่สิบแปด ยี่สิบแปดเด่นล่างวันนี้ออกอะไร <coughs> สองห้าเห็นไหมเออเด่นล่างสอง เข้าสองสองห้าสองห้าแปดห้าสองแปดสองห้าสองแปดงวดนี้ก็ตาราง แปดศูนย์สองห้าสองแปดวันที่ยี่สิบแปดก็ครบนะครับครบหกตัวเหมือนกันแปดศูนย์สองห้าสองแปด สามตัวเข้าในตารางที่ห้าสองแปดแล้วเข้าตัวเจาะห้าสองนะครับสองห้าตัวกลับล่างนะครับ นี่ ชุดเด่นบนแต่ไปลงล่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับนี่ เนี่ยถือว่ามาดีนะครับแล้วก็ เอ่อวันที่สามสิบวันที่สามสิบนี่ผมจะเข้าแค่ตารางนะครับผมให้เด่นที่ศูนย์หนึ่งเนาะจับคู่เด่นผิดไปเน้นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งมาที่เจ็ดสองวันนั้นผมเจ็บใจมากมาที่เจ็ดสองแล้วก็ออกสองแปดตัวเดิมนะครับ เข้าเฉพาะเลขตารางก็คือ สองแปดสองเจ็ดสองก็คือเข้าหกห้าตัวเลยหนึ่งหนึ่งสอง แปด เจ็ดสอง หนึ่งสองแปด เจ็ดสองอ่ะตามนี้เลขตารางเข้าวันนั้นผมจับไม่ถูก นะครับสามสิบแต่มาวันศุกร์ผมแก้คืนให้นะครับก็ รัฐบาลไทยผมหลุดผมเข้าแต่ออมสินเนาะ แล้วก็เข้าล่างนะตัวเน้นผมไม่เข้านะรัฐบาลไทย ชุดรองเข้าห้าศูนย์อยู่แต่ว่าผมมาแก้คืนให้ก็คือมาเข้าตรงที่ผมเจาะเจ็ดหนึ่งหกออกหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เด่นหกผมมานะครับออกเจ็ดหก อ่าเลขทูบเต็มเต็มเลขทูบนี้สุดยอดเลยครับปู่จัดให้เลยครับ ชอบลาวปู่ <laughs> หกหนึ่งเจ็ดนะเออ เอองวดก่อนก็เจ็ดสองอ่ะตามนี้นะครับล่าสุดนี้ตัวนี้สี่ตู้เกือบแตกนะครับถ้าจับเจ็ดเจ็ดเนี่ย สลับ เสียดายนะเจ็ดเจ็ด มันมาเบิ้ลเจ็ดสองตัวนะครับ เนี่ยผมไม่ได้จับเจ็ดหกให้วันนั้นก็ยังคิดอยู่พอลงคลิปเสร็จเอ๊ะทำไมผมไม่จับเจ็ดหกเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเพราะมันสิบตัวเองนะผมเจาะ สิบตัว เพิ่มไปอีกเป็นสิบเอ็ดก็เจ็ดหกหกเจ็ดก็จะบางคนไม่จับอ่ะเจ็ดหกไง เนี่ยชุดเด่นบนผมมาหมดเลยเนาะหนึ่ง ตารางมากี่ตัว <laughs> ตารางนี่มาครบ ชุดนี้ก็เข้าหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็เด่นล่างเนี่ยเด่นล่างเห็นไหมผมจับหกเจ็ดสองก็เข้าคู่เลยนะครับไม่ได้จับเจ็ดหกให้วันนั้นหนึ่งเจ็ด นี่เด่นล่างผมมานะครับเด่นบนก็เข้าชุดนี้สามตัวครบเด่นสุกก็เข้านะครับ ตัวเลขเจ็ด อ่าสี่ตัวกับแตกตรงนี้เข้าสามตัวนะครับเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดนะครับเจาะสี่สี่ชุดนะโอเคเลย ตามนี้ครับ เอามาดูของวันนี้กัน วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์เลขในตารางนะครับประกอบไปด้วย ประกอบ ไปด้วย หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ดหก เด่นบนนะครับ เด่นบนรอบนี้ เอ่อ จะประกอบไปด้วย หก เจ็ด เก้า หนึ่งครับ เด่นล่างนะครับ <coughs> เด่นล่างจะมีเลข เก้า สี่ สามนะครับ ส่วนเด่นวันจันทร์ เด่นวันจันทร์วันนี้ได้เลขอะไร เด่นวันจันทร์ผมได้เลข สาม สี่ ห้า นะครับ หลักร้อยจะประกอบไปด้วย สาม หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ หลักร้อยช่วงหลังนี่จับยากอยู่นิดหนึ่ง นะครับ บางครั้งก็ไม่มาหลักร้อย สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เด่นสองตัววันนี้ผมให้เด่นไปที่หก เจ็ด นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเลขหกกับเลขเจ็ดนะครับ ผมเลือกหกกับเจ็ด เป็นสายเหนื่อยนะครับ หกกับเจ็ด ตัวเจาะ ตัวเจาะวันนี้น่าจะเยอะกว่ารอบที่แล้วนิดนึงนะครับ อ่ะ ขอให้เข้าก็แล้วกัน ตัวเจาะนะครับ ประกอบไปด้วย หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ นะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ นะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แล้วก็มี แปดสามแปดสี่นะครับ เก้าสาม เก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็กันตัวเดิมนะครับ กันตัวเดิมก็คือ หกเจ็ด นะครับ อ่ะวันนี้ผมจะให้ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับสิบสองชุดแต่มองดูแล้วก็อยากให้กันมันมีตัวเดิมด้วยไงมันก็เลยเพิ่มมาหกเจ็ด <laughs> สามตัวนะครับผมเจาะไปที่ ตัวไหนบ้างเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หกสามเจ็ดนะครับ หกสามเจ็ด สามสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม สามหนึ่งหก สามสี่เจ็ด สี่เจ็ดสาม หกสามเจ็ดเจ็ดสามหกผมจะไม่สลับให้นะใครอยากสลับยังไงก็ว่ากันไปหกสามเจ็ด เจ็ดสามหกอ่าสามสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามสามหนึ่งหก โอเคสี่ชุด นะดูแล้วนะจะพอ เอ่อทีนี้มาดูชุด สี่ตัวนะครับสี่ตัวผมเจาะไปที่ หนึ่งหก สามเจ็ด หนึ่งหกสามเจ็ด เก้าสาม สี่เจ็ด สี่เจ็ด สามหก เก้าสาม หก เจ็ดตัวเดิมนะครับหกเจ็ดนี่ผมก็เน้นอยู่นะตัวนี้กันจะเน้นเลยนะ ก็เอาอยู่ประมาณนี้เก้าสามหกเจ็ด นะสี่เจ็ดสามหก อ่าเก้าสามสี่เจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ด โอเค ทีนี้มาดูชุดเน้นนะครับวันนี้ผมเน้นอะไรผมเน้นไปที่ หนึ่งหก เจ็ดสาม หกสาม เจ็ดสี่ เก้าสาม หกเจ็ด เก้าสามเก้าหนึ่งนี้ผมมองไว้ที่ล่างนะครับมองชุดเด่นบนอาจจะมีเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วอาจจะเป็นอาจจะอยู่ที่ล่างมากกว่าหกกับเจ็ดเด่นบนเด่นล่างเก้าสี่สามนี่อาจจะเป็นชุดนี้นะครับเก้าสี่สามติดล่างนะ เออตามนี้นะครับติดบนติดล่างได้นะครับเด่นวันจันทร์สามสี่ห้าเด่นร้อยสามหนึ่งศูนย์วันนี้ผมวิวางเลขสามเยอะอยู่นะเจ็ดสามหกสามหกเจ็ดนี่ประมาณนี้แหละก็คือบางทีอาจจะไม่มาตามหลัก นะแต่มองดูแล้วมันก็จะอยู่ที่เด่นถ้าเด่นจริงๆอ่ะหลักพันผมเน้นที่เก้านะเด่นล่างก็คือหลักพันถ้าหลักพันผมมานะเก้า เก้าหนึ่งได้นะเก้าหนึ่งสามหกอ่ะได้นะ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้จับให้เก้าสามหนึ่งหกอ่ะก็ได้หรือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหกสามประมาณนี้ถ้าไม่มานะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยระวังเก้าสามกับเก้าหนึ่งอันนี้มาล่างนะเด่นล่างสองตัวผม ล่างเก้าอ่ะเก้าสามเก้าหนึ่ง ส่วนชุดบนก็น่าจะอยู่ที่หกกับเจ็ดเป็นหลักนะครับ หกกับเจ็ดแล้วก็มีตัวสอดแทรกคือแปด แปดไม่มีในตารางนะแต่มัน มีในสูตรด้วยก็เลยจับเจาะมาแปดสามแปดสี่นะรอบนี้ ก็ตัวเน้นอย่างหกเจ็ดผมเน้นตัวเดิมด้วย <laughs> เออสี่สามสี่เจ็ด สี่หกมีไหมมี อืม โอเค เนาะก็ น่าจะครบถ้วนอีกชุดหนึ่งขอเน้นไปที่อะไรสักชุดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสามหกเจ็ดเจ็ดสามหกสามหกหนึ่ง เจ็ดสี่ หกสี่ด้วยนี่ไหม หกสี่ด้วยโอเคเลยเนาะ สี่หกด้วย สักชุดหนึ่ง นะ หรือใครไม่ถูกใจที่ผมเจาะให้นะ วันนี้ถ้าไม่ถูกใจที่ผมเจาะให้ กรุณาไป กรุณาไปจับเองในตารางนะครับคอยมาสามตัวนะครับมีสิทธิ์นะเพราะว่าผมเลือกชุดเด่นเด่นแต่ละสูตร มาเนาะก็จะมีศูนย์ หนึ่งมีอีกศูนย์ หนึ่งอีกศูนย์ หนึ่ง สี่ แต่ห้าผมไม่ได้ลงมาถ้ามานี่ก็อาจจะหลุดเลขห้าผมเลือกเลขสี่มาแล้วก็อีกศูนย์หนึ่งมันได้สาม สี่เนี่ยมันมันต้องเลือกอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีหกกับเจ็ดห้า หก หก เจ็ดผมเลือกหกกับเจ็ดเป็นตัวที่เด่นที่สุด นะครับแล้วก็มีสูตรหนึ่งมันจะมีได้เลขเก้ากับหนึ่งอ่ะเก้ากับหนึ่งเห็นไหม เพราะฉะนั้นผมตัดแปดออกในตาราง ผมมองดูว่าน่าจะเป็นเลขเก้ามีสิทธิ์มาที่หลักพันมากกว่านะครับเก้าเน้นพัน โอเคไหมเก้าเน้นพัน ตัวนี้ เก้าเนี่ยเก้าเนี่ยถ้าไม่มาตามนี้ก็จะเป็นเก้าเนี่ย นี่ประมาณนี้ นี่จะมาหนึ่งหกเจ็ดตัวเดิม <laughs> ให้เป็นสามหกเจ็ดเถอะถ้ามาแบบหกเจ็ดตัวเดิมมานะลาวพัฒนามาตัวเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้อ่ะใครอยากรู้ว่าเลขทูปผมได้อะไร นะเลขทูป ผมได้อะไรก็ไปที่ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครอยากดูใครอยากรู้นะครับผมลงเฉพาะใน ไลน์ก็แล้วกันนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้นะครับ ไปตามได้นะครับ เลขทูปผมมันมีอยู่วันวันนั้นผมจุดแล้วผมลืมลงให้ผมนึกว่าผมลืมลงในกลุ่มแล้วนะครับ ก็งวดที่ออก ออกสองแปดนะครับในเออในในแท็บเล็ตนี้ผมไม่ได้ลงไว้ นะ นะผมก็ลืมไม่ได้ลงก็คือเขาออกสองแปดผมจุดได้สองหกแปดเขาออกสองแปดซึ่งมันเป็นตัวเดิมงวดนั้นผมก็เลยไม่ไม่ได้ลงให้ แต่มางวดที่ออกเจ็ดสองอ่ะมันออกเจ็ดสองหนึ่งเห็นไหมผมก็ลงให้ แล้วก็มาเจ็ดหนึ่งหกเห็นไหมมันตัวเลขมันซ้ำกันนะเจ็ดกับหนึ่งมันก็มากับงวดเนี่ยเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยแล้วก็หกหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยตามนี้นะครับสำหรับเลขทูป ของบ้านแหลมพิปูนะครับเนี่ยเจ็ดสองหนึ่งออกเจ็ดสองแล้วก็เอาเจ็ดหนึ่งมาออกอีกงวดหนึ่งเนี่ยตรงนี้ จุดปุ๊บมันซ้ำกันเลยตัวเลขก็คือได้หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งงวดนี้ก็มันก็จะมีซ้ำกันตัวเดียวตัวเดิมอีก ผมก็กลัวมันมาตัวเดิมนะครับเพราะฉะนั้น หรือเปล่า <laughs> ใครอยากรู้ว่าได้อะไร ประมาณนี้นะครับเอออ่ะ ไปรอดูกันได้นะครับ อ่ะทัก ไอ ดี ไลน์ไปนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ เอ่อ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกเจ็ดก็แล้วกันสำหรับเรา
นี้นะครับผมอ่ะ หก กับเจ็ด เป็นตัวเด่นของรอบนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคน นะครับสวัสดีครับ